ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Ploy Py วันนี้นะคะพลอยจะมาสอนทุกคนตัดปกคลิปนะคะ ซึ่งวันนี้เรามีแอปดีๆจะมาบอกต่อทุกคนนะคะ นั่นก็คือแอป Image Perfect นะคะ เดี๋ยวเราไปตัดต่อกันเลยนะคะ โอเค เราก็กดเข้าไปที่แอป Perfect Image นะคะ หน้าต่างเขาก็จะมาแบบว่ามีให้เลือกอยู่สองตัวอย่างก็คือแบบเป็นสีส้มกับสีม่วงนะคะ สีม่วงก็แบบเป็นพวกโปสเตอร์อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเราน่าจะไม่ค่อยได้ใช้ไม่ได้เกี่ยวกับปกคลิป เรามาตรงที่สีส้มกันเลยดีกว่าสำหรับใครที่ไม่ได้ต้องการแบบว่ารูปตัวเองนะคะ เราก็สามารถไปเลือกพื้นหลังในแอปนี้ได้ แต่เดี๋ยวพลอยเลือกรูปตัวเองก่อนนะคะ เป็นพื้นหลัง เลือกรูปนี้โอเค เลือกรูปมาแล้วนะคะ อันดับแรกที่เราต้องทำก็คือ ตัดรูปนะคะ ตัดรูปครอบตัดนะคะ ให้เป็นขนาด สิบหกต่อเก้า นะคะ เพื่อที่จะได้พอดีกับปกปกคลิปของเรานะคะ โอเคพอตัดขนาดนี้ ต่อมาก็จะเป็นข้อความ
ไหนเสื้อใส่อยู่
ข้อความนะคะ เราก็แตะสองครั้งเพื่อที่จะพิมพ์ข้อความนะคะ เราก็จะพิมพ์ว่าสุราษฎร์พาเที่ยวสุราษฎร์ พาเที่ยวสุราษฎร์ ชื่อร้านนะคะ โดม นมปัง แล้วก็ตรงรูปดาวนะคะ จะมีให้เราแบบว่าเลือก เอ่อเป็นรูปหัวใจ แล้วก็รูปต่างๆ เป็นรูปดาวอะไรแบบนี้นะคะ น่ารักดีนะคะ แล้วก็จะเป็นเลือกเลือกเป็นรูปหัวใจ แล้วก็มาปรับขนาด โอเค ต่อมานะคะ เราก็มาเลือกผลกระทบก็คือสีของฟอนต์นะคะ ตัวอย่างสีของตัวอักษร พอเลือกเป็นสีนี้นะคะ ต่อมาก็เป็นการตั้งค่า คือเราอยากให้แบบฟอนต์หนามากน้อยแค่ไหนก็คือสามารถมาปรับได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเว้นระยะห่างของตัวอักษรพอจะเว้นประมาณนี้ โอเค ตรงนี้เป็น สามดี แบบแนวตั้งแนวนอน ความลึกนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสีของฟอนต์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้พลอยเลือกแบบฟอนต์อันสีฟอนต์อันนู้นไปแล้ว อันนี้ก็มีให้เลือกหลายแบบมากมายเหมือนกัน นี่ ต่อมาเป็นโค้งงอคือความโค้งงอของตัวอักษรนะคะ น่ารักมากเลย เอาเป็นขนาดนี้ โอเค ต่อไปเป็นพื้นหลังของข้อความนะคะ นี่อย่างนี้ มีให้เลือกมากมายเหมือนกัน แบบว่าเป็นตัวนี้น่ารักแบบเอ่ออันนี้นะคะ เราสามารถที่จะแบบว่าเอ่อปิ้งมาเป็นไอเดียอะไรอย่างนี้นะคะ ข้างๆหัวอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอจะไม่ใส่นะคะ เอาเป็นไม่มี โอเค ปรับเป็นเหมือนเดิม เป็นโค้งงอ ต่อมาเป็นสติกเกอร์ ก็มีให้เลือกมากมายเช่นกัน พลอยจะเลือกเป็น Have a good day นะคะ วันนี้เป็นวันที่ดี ตัวนี้เสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเป็นแบบกรอบนะคะ เราสามารถเลือกมาใส่ได้ เอาเป็น อันไหนดีอะ อันนี้แล้วกันเนาะ นี่กรอบ หรือว่าจะไม่เอาก็ได้ โอเคเอามานี่ นี่นะคะเราก็จะได้กรอบอย่างนี้นะคะ โอเค ต่อไปเราก็ มาเลือกตรงที่ เพิ่มนะคะ เราจะเพิ่มรูป ใช่ไหมนะ เราจะเพิ่มรูปเอ่อเป็น รูปชานมไข่มุกนะคะ เราก็จะมาตัด โอเค เราจะมากดตรงที่ตัดออกนะคะ เราก็จะตัด เป็นพื้นหลังของมันนะคะออก โอเค ตรงนี้นะคะ ถ้าแบบว่าเราประมวลผลใช่ไหม ถ้าเป็นรูปหน้าคนอ่ะ มันจะตัดออกให้เลย แต่เนี่ยเป็นรูปแก้วเราต้องมาตัดเอง เพิ่มขนาดนิดนึง เดี๋ยวพลอยจะแบบ ไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรเยอะอะไรเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพลอยต้องไปทำธุระนะคะ ไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรเยอะในเรื่องของการตัดอันนี้นะคะ นี่ โอเค เราจะตัดประมาณนี้แล้วก็โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็มา เอ่อ ปรับขนาดกัน นี่ โอ้โอ้ใหญ่จัง โอเค ขนาดนี้ เอาไว้ตรงนี้กันเนาะ นี่จะเป็นแบบ น่ารักน่ารักสีม่วงๆนะคะ กดถูก ต่อมาก็จะเป็นแปรงนะคะ ซึ่งก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากนะเพราะว่าหรือเราเอามาใช้เป็นแบบนี้ก็ได้ นี่ นี่ โอเค จะใช้เป็นแบบนี้ก็ได้ในส่วนของแปรง แล้วก็สติกเกอร์ก็จะเป็นสติกเกอร์น่ารัก มีหลายรูปแบบให้เลือกมากเลยนะคะทุกคน หรือจะเป็นแววแววก็ได้นะคะ เราจะเอาเป็นแบบแววแววก็ได้ อ่า นิดนึงนะคะ เราก็จะตกแต่งแววไปเรื่อยๆมั่วแล้วค่ะตอนนี้ โอเค แต่ก็น่ารักอยู่นะคะ ต่อมาก็เป็นการปรับพวก คอนทราสต์ความสว่าง แล้วก็ไฮไลท์ต่างๆนะคะ แล้วก็มีแบบบิดเบือนหรือว่าหมุน แล้วก็เป็นกรอบเหมือนกัน กรอบแบบว่า กรอบแบบว่าแบบว่าเราก็น่าจะไม่ใช้กันอยู่แล้วกรอบแบบนี้ โอเคนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบคร่าวๆที่เราสามารถตัดกันให้ดูนะคะสำหรับใครที่แบบจะเอาเป็นพื้นหลังน่ารักน่ารักนะคะ มีให้เลือกด้วยเดี๋ยวให้ดู พื้นหลัง พื้นหลัง สีโอเค ตรงนี้จะเป็นพื้นหลังที่แบบ เอ่อ น่ารักนะคะ คือเราเลือกพื้นหลังเนี้ยแล้วเราตัดรูปของเรามาใส่ก็ได้นะคะ แบบนี้ โอเค นี่นะคะจะได้ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอปที่แบบเป็นแอปหนึ่งที่สามารถตัดปกคลิปได้ง่าย ๆ เลย ตัดในโทรศัพท์นะคะ ไม่ต้องแบบไปตัดในคอมหรือว่าในโน้ตบุ๊กนะคะ ก็มีหลายแอปมากมายที่ทุกคนสามารถเลือกได้ แต่นี่ก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่จะให้ทุกคนเลือกนี้นะคะ เพราะมันสามารถทำได้หลายอย่างเลย โอเคยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พลอยกันด้วยนะคะ
ก็เสียงดังด้วย
บ๊ายบาย อ๋อ เดี๋ยวพลอยจะฝากช่องหลานของพลอยด้วยนะคะ เพราะเป็นช่องอ่าช่องอะไร
มิสเตอร์เทียนครับ
เป็นช่องมิสเตอร์เทียนนะครับ อย่าลืมไป กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องเทียนด้วยนะครับ บ๊ายบาย ลาไปก่อนค่ะ